แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ได้วิ่งรูด ห้า ครับผม ตัวเน้น ห้าสี่ กับ ห้าเจ็ด นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผมคำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดสวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมแล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมในการส่งกำลังใจกับอาจารย์เย่ครับ เพียงแค่ท่านเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงแค่ท่านเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อซื้อ Super Chat Super Thanks Super Sticker ครับผมส่งกำลังใจกับอาจารย์เย่ได้ครับผม ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผมคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายนครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้นะครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดห้าครับผม วิ่งรูดเป็นห้านะครับ สี่ตัวสี่ห้าห้าเจ็ดครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวครับ สองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาสี่ตัวครับผม สี่ห้าห้าเจ็ดนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผม แล้วพอได้สามตัวแล้วเราก็จะไปตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดห้าครับผม วิ่งรูดห้า สี่ตัว สี่ห้าห้าเจ็ดนะครับผม จะตัดสามตัวได้ สี่ห้าห้าครับผม กับ ห้าห้าเจ็ดนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาสี่ห้าห้าครับผมกับห้าห้าเจ็ดมาตัดเป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม จะตัดสองตัวเด่นได้ห้าสองครับผม ห้าสี่ครับ ห้าห้า สุดท้ายเลยห้าเจ็ดครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะเป็นสี่เจ็ดครับผม วันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม อันนี้แนวทางลาวพัฒนานะครับผมก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดห้าครับผม สี่ตัว สี่ห้าห้าเจ็ดครับ สามตัว สี่ห้าห้ากับห้าห้าเจ็ดครับผม วิ่งรูดห้านะครับผมสี่ตัว สี่ห้าห้าเจ็ด สามตัว สี่ห้าห้ากับห้าห้าเจ็ดครับผม สองตัวเด่นครับห้าสอง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าเจ็ด ตัวกันเป็นสี่เจ็ดนะครับผม สองตัวเด่นนะครับผมสองตัวเด่นห้าสอง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าเจ็ด ตัวกันเป็นสี่เจ็ดครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมสำหรับตัวเน้นวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่ห้าสี่กับห้าเจ็ดครับผม ตัวเน้นวันนี้ห้าสี่กับห้าเจ็ดนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ